ครุฑรับซื้อตลอดรับซื้อไม่อั้นนะคะ รับซื้อไม่ โอ้ย สองเหรียญนี่ไม่ได้แล้วปลอม สามเหรียญเลย อ๋อ โอเค นะคะ ถ้าเหรียญแท้นะคะ รับซื้อ 30 บาท แต่3เหรียญนี้ไม่แท้นะคะ ไม่แท้ทั้ง3เหรียญเลยนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูก่อนว่าไม่แท้ยังไง โอเค วางให้เห็นชัดๆนะคะ เหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยมเขาจะมีเขาไม่แท้เยอะอะค่ะ เหรียญปลอมจะเยอะมากนะคะ ไม่ใช่ว่าปลอมตอนนี้นะคะเพราะปลอมมาตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ที่เป็นเหรียญหมุนเวียนสตังทอน อันดับแรกให้ดูหางครุฑเนี่ยค่ะ หางเนี่ยค่ะ ทั้ง3เหรียญเลยหางเห็นไหมคะ หางคดงอ หางตรงกลางเส้นตรงกลางเลยนะคะ เส้นตรงกลางหางเห็นไหมคะคด จะเป็นคดซ้ายหรือคดขวาก็คือคดอะค่ะ อันดับแรกนะคะ ดูหางคดไม่แท้นะคะ ต่อไปก็ดู ความสละสลวยของเส้น ตัวอักษรตัวหนังสือเห็นไหมคะหนาเป็นปืดๆเนี่ยดูสิคนละบล็อกไม่เท่ากันไม่เหมือนกันหมดเลย แล้วเนื้อค่ะ เนื้อจะเป็นส่วนมากจะเป็นเนื้ออัปปาก้า เนื้อจะไม่ใช่นิกเกิลนะคะ จะไม่ค่อยขาวค่ะ จะออกเหลืองๆค่ะ สามเหรียญนี่คือปลอมนะคะ แยกออกไปก่อน <coughs> แล้วมาดูเอาครุฑต่อเมื่อกี้ดูครุฑอยู่เนาะ ครุฑตรงนะคะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ ครุฑตรงพศ 2525 ครุฑตรงนะคะ ที่เหรียญเขาระบุ 2525 นะคะ ที่เหรียญตรงนี้ค่ะ 2525 แต่ จำนวนผลิตและปีผลิตจริงจะอยู่ที่รูปนกวายุภักษ์ จะเป็นภาษาไทยนะคะ เป็นตัวเลขไทย จะเป็นตัวปั๊มกดลงไปที่ปีกนกนะคะ ด้านแรกจะเป็นเลข2 2ไทยนะคะ ด้านหลังด้านปีกนี้อีกปีกเนื้อค่ะ จะเป็น เลข 5 6 7 8 9 นะคะ ที่หายากที่สุดก็จะเป็นน่าจะเป็น26 27 นะคะ 25 นี่จะค่อนข้างเยอะหน่อย และที่เยอะสุดก็คือ 28 กับ 29 28 29 ก็เป็นราคาปกติเลยไม่ได้มีความนิยมอะไรพิเศษนะคะ ความนิยมพิเศษก็จะอยู่ที่ 25 26 27 ค่ะ เหรียญที่หายากสุดน่าจะเป็น 26 ค่ะ 25 นี้ก็จะค่อนข้างจะหาง่ายกว่าพศอื่นๆพศ ค่อนข้างจะหาง่ายกว่า 2 2 2 2 2 6 2 7 นะคะ ชัดเจนตามนี้นะคะ ดูที่นกวายุภักษ์ลองส่องดู ค่ะถ้าไม่มีกล้องนะคะ ท่านที่บางบ้านท่านไม่มีกล้องส่อง ท่านใช้โทรศัพท์ขยายได้ค่ะ ใช้โทรศัพท์ ขยายกว้างๆอ่ะนะขยายที่ซูมอ่ะนะซูมอ่ะดูได้อยู่ใช้ได้อยู่ระดับหนึ่งนะคะ ครุฑตรงรับแล้วนะคะ20ครุฑบาท17รับ20เนี่ยค่ะครุฑ10 บาท2สีรับ80 บาทครุฑเฉียงค่ะ20และ22รับเหรียญละ10 บาทค่ะ ข้อมูลติดต่อก็จะอยู่ใต้คลิปค่ะ